โอ้ยพี่น้อง เห็ดผึ่งถ้ำไง พูดนะเห็ดนะ โอ้พี่น้อง เห็ดพูดนะ ถ้ำใหญ่งาพี่น้อง อืมดอกเห็ดนะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดผึ่งถ้ำหรือว่าเห็ดตับเต่า มาหมองเก่าหมองเดิมนี่ล่ะพี่น้อง ข้างๆหมองเห็ดหน้าปังนี่ล่ะ มาลุ้นไปนำกันพี่น้องว่ายายสิได้เห็ดบ่ หลังจากที่บ่ได้มา สองสามมื้อ เพราะว่าเห็ดบ่ออกได้ก็บ่ได้เลยบ่ได้มา มาเบิ่งว่าสิมีบ่มื้อสันมื้อนี้ ย่างเข้ามาในหาในป่านี่พี่น้อง บ่ได้มาสองมือสามกับมือนี่ล่ะ โอ้ เห็นดอกน้อยๆ ดอกแรกแหกมันพี่น้อง ปาดเห็ดผึ่งถ้ำใหญ่พี่น้อง พูดนะ โอ้ย อ่อนได้ปะเนี่ย ใจบอกเมื่อดอกจะเอาไปเห็ดเสือในป่านี่ละ โอ้ยพี่น้อง เห็ดผึ่งถ้ำใหญ่ พูดนะ ถ้ำใหญ่พี่น้อง ดอกที่สอง บ่บ่ยาสิบ่ตัดขาดอกเธอได้เอามาขายพี่น้อง โอ้พูดนะพี่น้อง พูดนะดอกพูดนะดอกนึงอยู่พุ่นนี่ดอกนึง สามดอกอยู่นี่ เห็ดผึ่งถ้ำใหญ่งาพี่น้อง อืมดอกเห็ดนะ นะ อืม มาเติมอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ตานี่ก็คือคาดว่าคือสิมีเท่านี้ล่ะ มีเห็ดหาหกดอก หกดอกพี่น้อง ก็สิไปป่านั่นบานในร่องเบิ่ง อย่างเขามาหาในป่านี่กับพี่น้อง มีสองสามป่าดอนอ้อยเอเเนี่ยอีนี่ล่ะ ดอนนี่ก็ บ่ค่อยออก ว่าสิมีได้เติมกันบ่ ปาดพี่น้อง เกือบเป็นยายบ่เห็น มันสิย่างไกลแล้วล่ะ เห็นจบเจือ มีสองดอก เห็ดเผิ่งถ้ำหรือว่าเห็ดตับเต่าดอนนี้ได้สองดอกก็มีละพี่น้อง บริเวณบริเวณป่าเห็ดเกิดพี่น้อง เป็นลักษณะนี้ล่ะ มีสองมือว่าดอกนี้ก็มันสิเป็นตาเอาบ่ มองนี่ดอกเห็ดบ่งามบ่งามพี่น้อง บ่เป็นตาเอาดอก เห็ดเสือซะ บริเวณโน่นนี่พี่น้อง ถ้าฝนบ่แห้งอีหลีก็บ่เกิด ได้เทื่อละดอก เห็นดอกนึงพี่น้อง มีดอกเดียว บ่ได้มาสองมือสามสามมือพี่น้อง โอ้ ดอกมา พอดีแกง ผมเมื่อกะว่าสิได้เอาไปขายก็บ่ได้ขายดอกพี่น้องมันได้หน่อยกะ เอาไปให้เพื่อนบ้านแกงไปวัด เพียงไปวัดก็ได้เทื่อละถ้วยสองถ้วย กับปั่นพี่ปั่นน้องกินแล้วก็ เดี๋ยวเลยพี่น้องบ่ได้ขายดอกยายก็ได้ ปลานี่มองเคยได้หลายพี่น้อง บ่ออกหวดนี่ ถ้ามาลุ้นเบิ่งเทื่อหน้า ฝนเขาก็ตกเมื่อวานนี่ก็บ่แห้งปานใด เห็ดหายากพี่น้องช่วงนี้เพราะว่า ฝนบ่ค่อยตกแห้งแล้ง ข้ามน้ำมาหาหม่องเก่านี่ล่ะพี่น้อง น้ำเพียงเคิงแข็ง ฝนบ่ตกน้ำบ่พอหัวเข่าเลย มีซัมบ่ ฝนบ่ค่อยตกแห้งแล้ง มีบ่มีก็ต้องมาหาเพราะว่าแนวมักพี่น้อง เมื่อใดบ่ได้มากก็โอ้ยคืดน้ำเห็ด ได้ดอกเดียวพี่น้อง โอ้ดอกบักใหญ่ โอ้ สองสามดอกนี่น้ำกันเลยตัว โอ้พี่น้อง พูดน่ะเห็ดนะ โอ้ยเขามาในดอนนี่ปวมน้ำมาบ่บ่ใครผิดหวังเลย ได้เห็ดเทื่อละดอกสองดอกห้าตั้งเทื่อก็ได้เป็นสิบดอกพี่น้องพี่เดียวดอกหนึ่ง อืมอย่างงามเลย โอ้พี่น้อง เห็ดพูดนะ ดอกใหญ่คักใหญ่เนี่ย จางหนาพี่น้องด้วยพูดนะ ออกมานี่ได้เห็ดสามดอกพี่น้อง สิย่างออกไปบัดนี้ ได้เห็ดสามดอก หาเบิ่งน้ำเลาะคู่บัดนี้พี่น้อง ทั้งในหันเบิดหมองหาแล้วบ่มี ได้ซ้ำนั่นละ ได้จัก จักโลอยู่ดอกจักโลก็กลัวอยู่ดอก เพราะว่าดอกเห็ดสองดอกนี่ก็สิได้หาขีดแล้วพี่น้องสองดอกใหญ่ๆ หาไปน้ำคู่ค่ะบ่มีกะ เข้าบ้านได้บ้าน แดดก็ออกมาก็เริ่มร้อนแล้ว เห็ดเกิดก็สิเกิดเกิดน้ำ ต้นหูลิงเลาะๆนี่แหละพี่น้องเลาะหนทางเลาะ เลาะหน้าปัง เลาะหน้าปังนี่สิเก็บได้อยู่เบิดปี แต่ว่ามือมือมือหน่อยมือหลายเท่านั้น มือเห็ดออกหน่อยออกหลาย เก็บมาตั้งแต่เดือนมีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาพี่ละพี่น้องฮอดกรกฎาปีหกหาแล้ว ยังได้เก็บอยู่ แต่ว่ากับบ่ได้หลายเทื่อละหลาย หน่อยดอกสิได้หลายเพราะว่า ฝนบ่ค่อยตกอาศัย เอาน้ำในคลองมา ซุ่มซื่อๆเขายังได้เก็บเขายังมีเห็ดพี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยได้หลายปานใดได้เทื่อละครึ่งตาแล้วเทื่อกะ เทื่อเต็มตาหันก็มีฝนมาแน่ ได้หาน้ำเลาะนี่คันบ่มีแล้วยายก็สิเข้าบ้านกันบัด เบิดหมองหาคือกัน